ตื่นเช้ามาล้างหน้าออกหน้าใสกระชับเด้งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องทางฝั่งลาว พี่น้องทางฝั่งไทย และพี่น้องทุกทุกคนทั่วโลกนะคะ เนาะสบายดีกันบ่เนาะจะเป็นจังไดเนาะเนาะกะ เนาะ สำหรับโรคภัยไข้เจ็บเนาะที่กำลังรุมเร้ากันอยู่นี่กะ นางกะขอให้ เอฟ ซี ของนางทุกๆคนนะคะ จงสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่ามีโรคมีภัยไข้เจ็บหยังมากำกายเลยนะคะ ใครที่เป็นอยู่ก็ขอให้หาย ใครที่ยังไม่เป็นก็อย่าเป็นนะคะโรคภัยไข้เจ็บเนาะ อาหางจระเข้นะคะ ถ้าใครอยู่ประเทศนอกจะรู้ค่ะ สายพันธุ์นอกเนี่ย มันไม่เป็นไรเลยค่ะ ยางเยิงก็ไม่มีคนนอกนะคะ เขาปั่นทั้งเปลือกเลยค่ะ เขาหั่นเป็นชิ้นๆปั่นทั้งเปลือกเลยนะคะ พี่สาวสามีก็ปั่นทั้งเปลือกเลย ทำเลยตอนแรกนางงง แต่พอเอาเข้าจริงๆใช่ มันไม่มียาง มันแตกต่างเห็นๆแล้วก็ ไม่มีกลิ่นอะไรเลยค่ะนะคะ แล้วก็ปั่นทั้งเปลือกนะคะ มาทามาถูก็ไม่แพ้ไม่เป็นผื่นค่ะนะคะ ความแตกต่างมิฉะนั้นเราเห็นเออบางทีเราไปดูคลิปเห็นคนนอกนะคะหั่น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 แล้วปั่นนะคะ อย่าไปทำตามนะ ว่านหางจระเข้ของไทยที่เป็นหนามๆแข็งๆอ่ะ ยางเหลืองๆอ่ะ ยางเยอะแล้วก็ขนาดล้างนางล้างมากๆเลยยังยังเหลือค่ะ ยังเหลือนะคะมิฉะนั้นแตกต่างกันเนาะอ่ะพูดละเอียดแล้วนะ ต่อมาเรามาทำกันเลยค่ะนะคะ
ตอนนี้เราก็ได้ว่านหางจระเข้แล้วนะคะ ได้เยอะเลยนะคะ เนาะ ได้เยอะเลย ประมาณนะคะ ว่านหางจระเข้เนี่ยประมาณเนี่ยค่ะ ช้อนนะคะ ได้ช้อนนะคะ น้ำมันเนาะ ได้หนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำมันมะพร้าวนะคะ มาใส่เลยเนาะ เดี๋ยวจะได้ไปอบนั่นเองค่ะเนาะ เดี๋ยวเอาไปอบค่ะ ใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ ใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ ประมาณ นะคะ นะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ มันหล่นลงไปแล้วก็มีเนาะ เพราะว่าเราทำไม่เยอะนะคะ เนาะ เราทำไม่เยอะ ค่ะ เราก็มาใส่ โยเกิร์ตเลย โยเกิร์ตเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ใส่สี่ช้อนพูนๆเลยนะคะเนาะ ห้าไปเลยก็ได้ค่ะห้านะคะ เพราะว่ามันเหลือ เพราะว่าเราใส่ส่วนผสมเยอะอยู่ ต่อไปนะคะใส่น้ำมันเม็ดอาลมอนด์นะคะ ใส่น้ำมันเม็ดอาลมอนด์เนาะ ช้อนแกงเลยค่ะ หนึ่งช้อนแกง สองช้อนนะคะสองช้อนแกง ไว้คนค่ะ นี่ค่ะ ดินสอพองขมิ้นลงไปเท่าไหร่ หนึ่งช้อน ใส่สองช้อนนะคะ ช้อนแล้วก็ร่อนนะคะ ร่อนเอาแต่ ที่ละเอียดละเอียดของมันนะคะ พวกกากอะไรก็เอาออกแต่ก็เป็นกากก็ได้ไม่เป็นไรนะคะใช้ได้เหมือนเดิมนะคะเนาะ เสร็จแล้วเรามาใส่วิตามิน อี กันเลยค่ะ ตัดก่อนเอส ตัดวิตามิน อี นี่ค่ะหยดลงไปใส่ โอเคค่ะ เรามาใส่ น้ำมันสนนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ น้ำมันสน ใส่หน่อยเดียวก็ได้เพราะว่าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะใส่เฉพาะคนที่มีนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เนาะ นะคะน้ำมันสนนะคะประมาณนะคะครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้มัน ประมาณนี้พอค่ะ บำรุงหน้าเราทำใช้เองเนาะ ทำใช้เอง คนให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวนางจะไปเข้าอบนะคะประมาณสักสองนาทีก็พอค่ะนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ เอาครีมผสมเสร็จแล้วไปเข้าอบเลยนะคะ แล้วก็อบสองนาทีพอค่ะ
C'est qu'on veut limiter la propagation du virus.
ระหว่างยืนรอให้ดูน้ำตาลเมเปิลนะคะ
Pour le moment, il n'y a aucun cas sur le territoire, mais on veut protéger
เราไปเก็บ น้ำตาลเมเปิลมาค่ะ นี่ค่ะ
les gens qui seraient plus fragiles.
เดี๋ยวมา
On avait pris certaines mesures pour limiter les accès il y a quelques jours,
เชื่อม ค่ะ แล้วก็ดื่ม สดๆเป็นยาค่ะ
mais on a constaté que ce n'était pas.
อากาศก็
Et Pierre, la crise du
มืดแล้วนะคะที่นี่เนาะก็อบเสร็จแล้วนะคะ
à la maison. Et les policiers continuent d'arrêter des personnes en état d'ébriété au volant.
เราไป เตรียมบรรจุ นะคะทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะแล้วก็ไปบรรจุเลยค่ะ
On a eu quelques cas au Saguenay-Lac-Saint-Jean dernièrement, pas seulement de soir, même en un mot pour vous dire aussi qu'au centre de recherche de Rio Tinto à Jonquière, on a commencé à produire du désinfectant pour les mains.
On sait qu'on en manque un peu partout. Eh bien, les scientifiques ont voulu mettre leurs connaissances à profit pour fournir au moins les installations de la compagnie. Impossible toutefois d'en faire à plus grande échelle
เดี๋ยว ไปคนๆ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ
certification spécifique.
สีสันสวยงามมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็อุ่นนิดๆนะคะ เราก็มาบรรจุใส่ตลับเลยค่ะ บอกเลยว่า ซึมนะคะ ซึมเข้าหน้าเราดี เข้าผิวเราดีมากนะคะ แล้วใช้ดีมากๆเลยค่ะ ใช้ดีมากๆเลย เอาให้หมดนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามันเย็นนะคะ แล้วก็ประมาณสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะคะ มันก็จะแห้งกล้ามกว่านี้ ก็เป็นเนื้อครีมปกติที่เหมือนที่เราใช้นั่นแหละค่ะนะคะ นี่ค่ะ นี่แล้วนางก็จะเอาที่ ติดอยู่ช้อนพวกนี้มาทานะคะ นี่ค่ะ ทาแขน นี่ค่ะ เนี่ย มันก็เหมือน เหมือนเราทาครีมทั่วไปนั่นแหละค่ะนะคะ เนาะ นี่ค่ะ เหมือนเราทาครีมทั่วไป ตอนนี้นะคะ มาร์กทิ้งไว้ได้ทาทิ้งไว้ได้นะคะ เนาะ ทาทิ้งไว้ได้เลย โดยเฉพาะนะคะ เรา หน้าแห้งนะคะ หน้าแห้งหรือว่าเป็นพวกฝ้ากระนะคะ ก็มาร์กทิ้งไว้เลย ทาทิ้งไว้ได้เลยค่ะ เนาะ นี่ค่ะ มันก็จะทำให้หน้าเราตึงนะคะ ตึงกระชับเนาะ รู้สึกว่ามันตึงนะคะ มันจะตึงเห็นๆเลย แล้วก็ ก็คือสำหรับพวกยกหน้ากระชับหน้านะคะ ครีมตัวนี้เนาะ ยกหน้ากระชับหน้า แต่ว่ามันบำรุงหน้าได้ มันรักษาพวกฝ้ากระหน้าแห้งได้ แล้วก็ทำให้หน้ากระชับนะคะ แล้วก็ถามว่าหน้าเป็นสิวเนี่ย แต่อยากหน้ายกกระชับใช้ได้ไหม ใช้ได้ค่ะ เพราะว่าอ่ามันมีขมิ้นอยู่นะคะ มันจะรักษาสิวไม่ให้สิวคุณเห่อขึ้นมาได้นะคะ เนาะ มันมีขมิ้นอยู่ ขมิ้นกับว่านหางจระเข้นั่นเอง แล้วอ่าทำไมหน้าตึงกระชับล่ะ เนาะ มันหน้าตึงกระชับนะคะ รวมๆสูตรทุกสูตรในในตัวมันน่ะ มันทำให้หน้าเรายกกระชับอยู่แล้วค่ะนะคะ มันจะทาเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันตึงค่ะนะคะ หน้าเราจะตึงนะคะ ผิวเราก็จะตึง แต่ว่ามันจะซึมแห้งไวมากค่ะ ตอนนี้มันซึมแล้วค่ะ มันแห้งแล้วเนี่ยค่ะ แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึมไวนะคะ เนี่ย แห้งแล้ว แล้วก็จะตึงๆค่ะนะคะ
ก็ สำหรับสูตรนะคะ ยกกระชับหน้านะคะ ตัวนี้เนาะยกกระชับหน้าทำให้หน้าเต่งตึง หน้าเด็กนะคะ หน้าใสแล้วก็รักษาฝ้ากระตึงก็คือกระชับผิวนั่นเองค่ะ กระชับผิวเนาะ นางเปิดไฟนะคะ <laughs> ตอนนี้มันมืดค่ะ นั้นมืดในห้องนางนะคะ ในห้องเนาะมันมืด เพราะว่าข้างนอกทีวีดังมันอัดยากค่ะ มันอัดยากเนาะ นางก็เลยมาทำในห้องนะคะ ส่วนเนื้อครีมก็สวยนะคะ สวยมากนะคะ สวยเนียนอย่างนี้นี่แหละค่ะนะคะ เนี่ย สวยเนียนนะคะ แล้วก็ ใช้ดีนะคะ ใช้ดี ลองทำดูนะคะ สูตรนี้สำหรับยกกระชับหน้าเลยนะคะ พวกที่หน้าอ่อนอ่าหน้าหย่อนคล้อยนะคะ ทายังไงใช้ยังไงนะคะ ทาในแนวนะคะ ยกกระชับหน้านะคะ ไปดูคลิปเก่าๆเวลานางทาหรือว่านวดหน้านั่นแหละทำท่านั้นนะคะ ทาแบบนั้นนะคะ นวดนวดทิ้งไว้ก่อนแล้วก็แล้วก็ปล่อยค่ะนะคะ แล้วก็ยกลูดนะคะ ลูด ลูดแล้วก็ตบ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 นะคะ ลูดลูดตบตบแล้วก็ทิ้งไว้เลยค่ะนะคะ ทิ้งไว้เลย มันจะซึมแห้ง ทาได้ทั้งกลางวันและกลางคืนก่อนนอนนะคะ หรือทาก่อนนะคะ ซึมแห้งแล้วค่อยแต่งหน้าไปข้างนอกนั่นเอง หรืออยู่บ้านเฉยๆก็ทามาร์คทิ้งไว้เยอะๆเลยนะคะ มันน่าจะตึงด้วยนะ หน้าเรากระชับนั่นเองเนาะ เดี๋ยวนางก็วันหลังนางก็จะมาร์คเหมือนกันค่ะนะคะ เพราะสูตรนี้บอกเลยใช้ดีเหมือนกันค่ะนะคะ เนาะ แล้วหน้าผากนางเนี่ยนะคะ นางก็มาร์คขมิ้นไว้อยู่นะ เนาะ มันจะเหลืองๆอยู่เห็นไหมคะ เนี่ยท่อนหน้าผากนางเนี่ย ท่อนบนเนี่ยนางจะเน้นขมิ้นไว้อยู่นะ นางมาร์คครีมขมิ้นไว้ค่ะนะ จะเหลืองๆ ที่หน้านางเหลืองๆออกเหลืองๆเนี่ยนะคะ นางมาร์คครีมขมิ้นอยู่นะคะ เนี่ย <laughs> นะคะ เห็นอย่างนี้ก็ดูแลตลอดนะคะ เพราะว่ายังไงอ่ะมันต้องดูแลเนาะ แต่ว่านางไม่มาเน้นเยอะตรงนี้ เพราะนางจะทำคลิปไง ถ้ามาร์กเหลืองหมดมันก็ก็อยากจะให้เห็นความสวยหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อย อ่าเพราะว่าก็มาร์กเหลืองก็มาร์กให้ดูหลายรอบแล้วสำหรับนะคะครีมนะคะ ยกกระชับหน้าบำรุงหน้ารักษาฝ้ากระในตัวนะคะ แล้วก็ยกกระชับหน้าไม่ให้หน้าหย่อนคล้อยนะคะ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าใช้ดีก็บอกต่อนะคะ แล้วก็มาบอกนางด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนางค่ะ คลิปนี้ก็ไปกับค่ะ ฝากกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ แชร์คลิปให้นางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ